ยังไม่ง่วงนอนไม่หลับ เลยลุกขึ้นมาดื่มกาแฟ แล้วก็มาทำแป้งไว้พรุ่งนี้เช้า ครบสูตร สูตรใครก็สูตรใครเนาะ <laughs> เมื่อกี้ได้ยินเหมือนเสียงผู้หญิง ร้อง สมัยก่อนยิ่ง บ่อยกว่านี้อีก รถยังไม่เยอะ มันจะมีกองหินกองดินอยู่ตรงเนี้ยค่ะ ทางบ้านเราเรียกดอยน้อย <laughs> เดี๋ยวก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้อง เมากันอะไรกัน ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยนวด <laughs> ผสมเรียบร้อย พรุ่งนี้เช้าค่อยนวด ปิดไว้ก่อน คงขึ้นหน้าดูพรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้ต้องเก็บครัวอีกละ <laughs> เลอะอีกละ ทำอาหารหลายอย่าง ทำอะไรนะ ทำ อุ้ย ทำทุกมื้อเลยเนี่ย เผามะกรูดต่อ แก้เหงา แก้ง่อม ไว้ให้ลูกหมาด้วย <laughs> ตอนนี้ไม่ใช่มะกรูดค่ะ มะนาวค่ะ กบเขียดร้องอยู่ตรงนี้เอง ฮู โอเคค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ วันวันหนึ่งเราก็ทำหลายคลิป ทำเครดิตไว้งั้นล่ะค่ะ เพราะเรามีช่อง YouTube ด้วยค่ะ ช่อง YouTube ก็ <coughs> เปิดมาเป็น 3 ปีละ เพิ่งจะมี 351 คน ยอดไม่ค่อยขึ้นเลย ยอด FC ไม่ค่อยขึ้นเลย เราก็ทำคลิปของเราอยู่แถวเนี้ยค่ะ ไม่ได้หวังอะไรมาก เผื่อจะลงขายของอะไรมั่ง ทำเครดิตไว้ ให้ YouTube เขารู้จักเรา รู้จักชื่อ รู้จักหน้า <laughs> ช่อง YouTube ก็ Vanda ค่ะ Vanda Everyday with Vanda ทุกทุกวันกับแวนด้าค่ะ ทุกทุกวันกับแวนด้าค่ะ แวนด้าชอบกล้วยไม้แวนด้าค่ะ เขาจะอยู่ของเขาแบบ ไม่อาศัยคนอื่นนะคะ กินอาหารตามรากค่ะ กินอาหารทางอากาศค่ะ <laughs> อยากเป็นแบบนั้น <laughs> ไม่ต้องอาศัยใคร <laughs> โอเคค่ะ Good night.